ที่บริเวณสวนผลไม้หลังบ้านเลขที่ 2 หมู่ที่ 9 ตำบลพลวง อำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี พระครูประดิษฐ์ศาสนการ เจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอิน ประธานที่ปรึกษามูลนิธิพระพุทธบาทพลวง พระครูพุทธบทบริบาล ประธานมูลนิธิพระพุทธบาทพลวง พระครูปลัดน้ำมันตะชาโต เลขามูลนิธิพระพุทธบาทพลวง พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีเจษฎาพร กรหนองแสน ศึกษาธิการจังหวัดจันทบุรี นายจตุรงค์ลามลิง ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงนำผู้แทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขต 2 จังหวัดจันทบุรี ผู้แทนวิทยาลัยเทคนิคจังหวัดจันทบุรีและประกรรมการโครงการบ้านพุทธบาทพลวงรวมน้ำใจบุญมูลนิธิพระพุทธบาทพลวง ลงพื้นที่สำรวจเตรียมการก่อสร้างบ้านให้แก่ครอบครัวเด็กที่มีพฤติกรรมดีมีฐานะยากจนไม่มีที่อยู่อาศัยในการก่อสร้างบ้านแทนบ้านหลังเก่าที่มีความผุพัง ทางมูลนิธิพระพุทธบาทพลวงทราบเรื่องจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 และชาวบ้านจึงยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเตรียมก่อสร้างบ้านหลังใหม่ที่จะได้รับความร่วมมือจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดจันทบุรีและนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคนิคจังหวัดจันทบุรีเป็นแรงงานหลักในการก่อสร้างเบื้องต้นได้ออกแบบบ้านอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กชั้นเดียวมูลค่าประมาณ 420,000 บาท ซึ่งเป็นเงินที่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคสมทบ และส่วนหนึ่งมาจากเงินบริจาคของพุทธศาสนิกชนและประชาชนที่ร่วมงานประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงในปีที่ผ่านมา ในปีนี้มูลนิธิพระพุทธบาทพลวงจะสร้างบ้านตามโครงการบ้านพระพุทธบาทพลวงรวมน้ำใจบุญให้แก่เด็กนักเรียนที่ครอบครัวยากจน